ใครที่อยู่กันที่นี่ครับนี่คือโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่จาก ThePizzaCompany ครับสิ้นสุดการรอคอยกันแล้วครับทุกคน
ปิ่นทองใบหยกเหมาะสมมาก
โปรโมชั่นซื้อ1แถม1ผู้ปิ่นขวัญใจมหาชนครับทุกท่าน
ข่าวว่า2ถาดเนี่ย279 บาทเองเหรอ
ใช่
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ก็ได้พิซซ่ากับพิซซ่า
เป็น1แถม1
ใช่
แล้วก็ยังมีหน้าใหม่ด้วย
หน้าอุ้ยหน้าใหม่เหรอ
หน้าใหม่ อ๋อพิซซ่า อันนี้หน้าเก่า ก็จะเป็นหน้าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
ลองชิมยังคะ
อะไรนะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับมันก็ยั่วๆหน่อย
นัวไหม
มันก็แบบยั่วนิดนึง
แล้วมันนัวยังไง
มันก็นัวแบบ อ๋อ
แล้วเบคอนนะเบคอนอ่ะ
เบคอนมันก็กรอบไง
ถามเรื่องขากระตุกเนาะเป็นไงคะ
อะไรนะฮะ
จริงเมื่อวานมันมีคลิปออกมาที่ตอนแถลงข่าวมันมี
อ๋อ
เนื้อกระตุกที่ขา
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่แบบแค่ชินเวลาแบบ เวลาไปเล่นเวทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเกร็งขาดูกล้ามตัวเอง
พอมันเกร็งมากเหมือนเส้นมันตึง
มันเหมือนมันชินนะเวลามันตึงแล้วมันก็จะแบบมันเกร็งเช็คเฉยๆ
แต่แฟนคลับก็คือเป็นห่วงอะไรเลยว่าบิวกิ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เป็นครับผมเป็นปกติครับผมแต่ว่าก็จริงๆมันก็ดูแล้วมันก็เสียบุคลิกนะก็พยายามเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ
ไม่ใช่แต่หลายคนเป็นห่วงว่า
แบบเป็นโรคพัก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ผมมีนัดตัดขาแล้วเนี่ย ล้อเล่น
แฟนคลับบอกก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็เห็นตากระตุกอะไรอย่าง
ครับ
เงี้ย
มันจะมาเป็นพักๆคือช่วงที่ตากระตุกมันคือช่วงที่ ผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วคอนแทคเลนส์มันจะชอบหลุดออกจากตา
เป็นช่วงที่มีพิรุธ
ใช่ ผมก็จะหลับตาเช็คอย่างเงี้ยว่าข้างไหนชัดข้างไหนไม่ชัดข้างไหนมันก็ติดแล้วพอทำเลสิกมามันก็ยังติด
สุขภาพเราเต็มร้อยอยู่
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยครับ
จริงๆเราไปเช็คสุขภาพบ่อยไหมพี่
ก็ปีละครั้งครับปีละครั้งก็ check up แบบเต็มเหนียว
เราเห็นแล้วที่แฟนๆเขาแชร์กันที่แบบเอ้ยเราขากระตุกกันนะเราตกใจ
ก็ไม่รู้ว่าบางทีทำก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าหมายถึงว่า มันก็ ไม่ได้รู้ว่า มันเป็นอะไรใช่ใช่ใช่ครับ
แต่เนี่ยเขาโฟกัสทุกอย่างของเราเลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่ว่า แข็งแรงดีครับผม
อย่างตัวเองห่วงสุขภาพแค่ไหน
โอ้ก็ค่อนข้างห่วงสุขภาพนะผมก็พักผ่อน นอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ check up กินอาหารที่ดีอย่างเช่นพิซซ่า นะดูมีเกี่ยวกันไหม
เติมพลังงานเติมพลังงาน
ใช่
แต่คนนู้นข้างๆเราก็เพิ่งไปพักผ่อนมา
ที่ไหน
จะไปไหน
ชิวๆเลยแหละ
ไปที่ไหนมา
อะไรนะ
ไปที่ไหนมา
ไปเที่ยวไปหัวหินเอง ไปกับเพื่อน
ก็เสิร์ฟความเซ็กซี่ ความแซ่บให้แฟนๆเนาะ
เออ
เพราะว่ามันยั่วนัวเบคอนไง เดี๋ยวจะสู้พิซซ่าไม่ได้
เออเออ
ขายเก่งมันก็ต้องยั่วๆกันหน่อย
เออ เออ
แล้วก็ต้องยั่วๆกัน
เนาะ
เยอะ
หน่อย ยั่วโมโห
ๆโอ้ เป็นไงบ้างพี่กับการเนี่ยมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับผมก็เหมือนไป refresh ตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไปเติม energy ให้กลับมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพที่ออกมานี่คือเซ็กซี่เยอะมากเลยนะภาพที่ภาพโชว์ความเซ็กซี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
เซ็กซี่หรือเปล่า
สุดๆเนี่ยฮอตเลยที่รูปที่แบบ
เห็นแล้วเหรอรูปไหน
ให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ก็งั้นๆลงนี่หลายปีแล้วงั้นๆ
ไม่เคยทำท่านี้
อะไรนะ
ไม่เคยทำ
เรื่องไม่ไหวไหม
ของเขามันแบบ number one อยู่แล้วพี่พีอ่ะคือแบบ เห็นจนชินแล้ว
อยากเห็นเขา
หมายถึงว่าเขาลงแบบเห็นแบบเซ็กซี่ตลอดเนี่ยเป็นแบบเป็นทางของเขาละ
อ่า
นานๆลงที
งั้นเราอยากเห็นเขาแบบไหนถ้างั้น
อะไรนะ
ถ้าแบบเบื่อแล้วอยากเห็นแบบไหน
ก็เขาเป็นแบบที่เขาเป็นก็ดีอยู่แล้ว อะไรนะฮะ เป็นคนละ way กันครับผมคนละทางกัน
ไปไหน
ผมเป็น way เท่ หล่อ ครับ
เหล่ท่อ
หล่อเท่
เออเขาก็เท่แหละครับผม แต่เรื่องหล่อก็แบบ
ยังไงหล่อไหมหล่อไหม
สมบัติของชาตินะพูดดีๆนะ
ใครบอกคนบอกชาติ
ฮะ ฉันบอกเอง
หล่อเขาก็หล่อนะ
ขอบใจขอบใจได้ยินบ่อยแล้ว
แต่เราไม่คิดจะทำแบบว่าตามเขาบ้างเหรอความเซ็กซี่
อะไรฮะอ๋อผม
ใกล้ summer แล้วลองมั้ง
ใกล้ summer แล้ว
ไม่ได้แบบ โอ้โห ผิวนวลผ่องอย่างเขา
ผมกินเยอะบอกเขาไป
กิน พิซซ่าไงมันอร่อยอ่ะ
แต่เราก็ออกกำลังกายนะกินเราต้องแบบมั่นใจในรูปร่างหน่อยสิ
มันอร่อยอ่ะอะไรนะ ก็ผมไม่ค่อยชอบโชว์ครับชอบแบบเก็บไว้เดี๋ยวรอพอดูในงานที่มันแบบปัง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 มันจะเห็นแล้วมันจะได้เซอร์ไพรส์เลยทีเดียว
เออ อ๋อ
ก็น่าจะได้เห็นว่าปีเนี้ยมันมีงานอะไรนะ
อ่า
มันจะเป็นภาพคู่ยั่ว
เออ
อะไรนะฮะ ภาพคู่ยั่ว
ขับคู่แบบย่อๆเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งไง
ทำท่านั้นสิทำท่านั้นสิ
ท่าไหน
หนึ่งแถมหนึ่ง
พีพีเขาไม่เคยชวนผมไปทำอะไรพวกนี้หรอกเขาทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่ชวนผมเลย
เอาทำไมไม่ชวนพี่ทำไมไม่ชวน
อะไรนะครับอยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่อยู่ทำงาน
เออ
ฮะเขาพูดเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเค
ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
เอามีสิมีสิ
อ๋อ
ไม่
ครับ
กับความสำเร็จตลอดปีนี้กับรางวัลที่เพิ่งได้รับมา กับงานเพลงที่งานไลน์ไปเลย
ครับ ก็ RPP ก่อน
ครับผมก็ของพีได้เป็นรางวัล
Best Male
Best Male Artist of the Year ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับ ก็เหมือนแฟนๆ ก็ร่วมกันโหวตให้ได้รางวัลนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นรางวัลที่แบบก็มีค่ากับพีมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเป็นรางวัลในนามของศิลปินอะไรเงี้ยที่เป็น artist อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนตัวพีด้วยแล้วก็ตัวบิวกิ้นด้วย
ครับแล้วก็ของผมเป็นรางวัลMelody of the Year นะครับผมก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นปีที่2แล้วที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับปีแล้วก็เป็นเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับอย่างปีนี้ก็จะเป็นเพลงMr. Everything ก็ดีใจนะผมดีใจที่เหมือนว่าเพลงเรามันมีคนนึกถึงแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำเป็นเมโลดี้ไปทำเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็ มันเป็นกำลังใจมากกว่ากำลังใจที่ผมว่าหมายถึงว่าเราก็ยัง happy แล้วก็มีไฟที่จะทำงานต่อไปคิดอะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักแสดงหรือหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะผมว่ามันคือการที่เราได้รับคุณค่าเนาะเรารู้ว่าเรากำลังทำทุกวันนี้แล้ว มีใครที่ได้อะไรจากมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะมีข่าวร้อนมาจากทางบ้าน
ข่าวร้อนเลย
เขาบอกว่ามีข่าวว่าไมค์พิรัชต์แอบซุ่มคบสาวบก มีคนบอกว่าบิวกิ้น
บิวกิน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม้ เขารู้กันหมดเลยนะเนี่ย
อ่า
เอาความเป็นจริงเลยนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะผมไม่รู้เรื่องเลย คือพี่ไม้นี่ต้องถามพีพีพีเขาจะสนิทกับพี่ไม้
พี่มีหึงไหมคะอย่างงี้
สาวบกคนไหนอ่ะ
คือจริงๆพี่คบกับพี่ไมค์
อ่า
แต่ว่าเราเลิกกันแล้วเพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้
อ่า
บิวกิ้น
ก็เลยกลายเป็นบิวกิ้น
ใช่ ใช่ รักสามเศร้า
พี่เศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีพิซซ่าที่ดี
เพราะ อ่า
เสียสละให้บิวกินได้
ใช่แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะก็เลยแชร์กันได้
อ่า
สรุปพี่ไม้เป็นพิซซ่า
พี่ไมค์ซื้อบิวกิ้นแถมพีพีไง
อ่า ไม่ใช่สิพี่สาวบกจะเป็นผมได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ผมไม่รู้เลยหมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพี่ไม้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเจ้าตัวดีกว่าผมว่าแกจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้จริงๆเลยครับ
อ่า แอบ เนี่ยแอบทักไปถามเลยแบบเนี่ยเขาโยงมาหาผมแล้วเนี่ยบอกบิวกิ้นเนี่ยแอบ
ให้พีพีถามเลยพีพีเขาสนิท
อ่า
บอกก่อนไหนกันแน่
มีบกไหนอีกอ่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งของนิตยสารหรือเปล่า ไม่รู้โบยไปก่อน
บรรณาธิการเหรอ
บกคือย่อมาจากอะไร
เบคอน
กรอบ
กรอบ
เออ
จากไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
ใช่ครับ
หลังๆนี่เวลาพีพีเขาลงรูปอะไรใน story เราชอบแกล้งเลียนแบบแกล้งตามเขาเหรอ
เฮ้ยผมเปล่านะผม
อ่า
ไม่ได้เลียนแบบนะมันเป็นความบังเอิญ
มันก็เขาคงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่ผมเห็นแล้วแบบจริตมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยต้องขอสักนิดนึง
เราต้องนิดนึง
มันแบบจนได้คุยกันมันก็ปกตินะแต่พอก็มา
เขาแค่นี้เขาแค่นี้เขาทำแค่นี้แบบฮะแค่อย่างเงี้ยเออ
มันก็เลยแบบ
มันเที่ยว
มันยังไงนะมันเป็นยังไงนะขอลองซะหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า เราก็ลองดู
ใช่เห็นแบบเอ้ยมุมเดียวกันเลยเราทำงานต่อกันเลย
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาครับ